สาม
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราอยู่กับน้องอะไรครับผม
จูโมง
เดี๋ยวพูดดังๆหน่อยนะครับน้องอะไรนะครับ
จูโม่
น้องซูโม่โอ้โห
เออ อ่า
อายุกี่ขวบแล้วครับตอนนี้น้องซูโม่
3 ขวบ3 ขวบสาม
สองสองสามขวบ
สอง อ่า
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เจอ กูปา
หนึ่งกุมภา
อือยู่ปไหนแล้วครับ
พูดดังๆพูดดัง
อ๋อปห้า ไม่ถึงนะ
ปหก
ปหกแล้วนะโอ้ แล้วเดี๋ยวก่อนนะครับ
ๆเอานั่งก่อนนั่ง
อันนี้ที่โรงเรียนนี่คุณมีแฟนหรือยังครับที่ห้องมีแล้วนะครับ
พูดด้วยดิ
แต่แฟนคุณนี่มีกี่คนครับ มี หนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดมีห้าคนนะครับ
อ่าเอานั่งพูด
ห้าคนนี้ใครสวยสุดครับห้าคนชื่ออะไรคนนั้น
ชื่อพูดแต่
นะยาย่า
ชื่ออะไร
ชื่อพูดแต่
ชื่ออะไรนะ
พูดแต่
ชื่อ
ชมพู่ ไม่ใช่ใช่อ๋อน้องชมพู่นะที่ว่าเป็นแฟนกับ เราชื่ออะไรนะ
มง
แตงโม
จูมง
จูโม่
พูดดังๆลูก
ซูโม่
ดูมา
ซูโม่อ๋อ
มงจูมงจูมง เอาหนูทำอะไรได้มั่งร้องเพลง
แล้ว ร้องเพลงได้ไหมครับ
ช้าง
แต่ไม่ได้
เพลงลิงอ่ะลิงอ่ะช้างช้างอ่ะ
เต้น ช้างช้าง
อ่ะ
ช้างช้างก็ได้
เอาร้องก่อนร้อง
จะได้ไหมมา
เอาก็หนูก็ร้องเองดิหนูถ่ายคลิปอยู่อ่ะ
อ่า อ่ะบอก
อ่ะ ช้าง
คุณผู้ชมว่าเดี๋ยวจูโม่จะร้องเพลงช้างให้ฟังนะครับ
เอาบอกดิ
ตาตาตา
ช้างเออเออเอออ่า อ่า ครับสัญญาณเสียงมีปัญหานะครับเดี๋ยว
เธอจะพูดอะไร
เอ้ยได้ดิ
เออแล้วเรา
เอ้ยเป็นนี่
ร้องดังๆเลยลูก
เฮ้ยร้องเป็นหนึ่งสองสาม
ร้องดิ
เตียเตียเตีย
เพลงเรียกของลิง
เตียแต่เธอไม่มาไป
อ่า
ทำงานอะไร
อ้าว เฮ้ย
เออ
เพลงช้างเพลงลิงวะ จมูกเรา
เออเออ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับใช่ไหมครับ
ได้
ได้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 จุ๊บเออ bye bye เพื่อน bye bye เพื่อนเพื่อนจุ๊บเออ
บ๊ายบาย ก่อน เออ
bye bye นะครับ
เก่งว่ะ